โอ้ โอ้
โลพาน
สวย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเป็นรถถึงหมู่นี่เอาดีๆเอาดีๆโอ้จอดยัง
เอาเสียมาเสียมา นั่นน่ะคือมันหาอะไรบอล
ตีที่ละดิวตี
ไปเสียก็เสีย มันแห้งป้าหนึ่งเลย
เลิก
ดูดิไหน ลำบาก ไปไป ไปจะจิ้มน้ำเลยมันเดินมานี่ไม่หอดอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคนโซเดียนคือเก่าเด้อค่ะวันนี้พามากักด่างวานแหคือเก่าค่ะ วานแหปลาคลองธรรมชาติเด้อค่ะ มาลุ้นมาชมกับคนโซเดียนกับทีมงานเด้อค่ะว่าสิมัน บ่มื้อนี้ ไปกันเลยค่ะ
โยดเรียบร้อย
ว้าว อะไรลูกเอ้า
พาไปหาจุ้ยได้จุ้ย
แก
พาไปหาโตเด่น
หาอยู่มันมาทางพี่
เออทีมน้ำมันนี้มาหาจุ้ย
นี่วันง่วมน้ำเลยแหละ
วันแหคือขี้ค่อยฝึกน่า
เย้
ขนาดว่าเอา
เออนั่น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 
อุ่น เอาคุบเลย
ขามเสยบ้าน
อุ้ยคือขามได้
โอ้ยมันขาดมาขาดนั่น
ไหน
โอ้ขาดบักแห้งหนึ่งคือขาดครับ
ขาดดี
ขาดเลยด่างไหมอย่างเดียว
ดูว่าตัวใหญ่พอลงไปซอยแล้ว
แน่น มันแน่นปล่อยไปก่อน เหยียบตีนแล้วก็ปล่อยแน่นปล่อยไปก่อน
แห้งใส่
ทำพ่อเลย
ไปแล้วนี่โชว์ลูก
ให้ละได้บ่ล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวมันลงเด้อกันถึงป้าออกถึง
เย็บแน่นๆเย็บย่ำๆ โอ้ปลาดุกใหญ่บ่ โอ้ วัน หอบปลาดุกขึ้นเลยจ้ะ
ปลาดุกสาม
สามกับตัวนั้นเอาขึ้นเลย
โอ้สามตัวแหเดียวปลาดุกงามๆเลยจ้ะพูน ขึ้นไปบ่ได้เด้อจ้ะ
เจ้ากัน
<laughs> เป็นไงจอย
กันเยอะจื้อ
กันดอกชื่อ
กันดูดูโพดเขา
พอก็ลูกดำปลาคอแล้วจ้ะ
ส่วนกันบ่ ถึงบ่แหถึงกันบ่ นวัน
ให้เล่ายางไว้เบิ่งตัวเนาะ
เห็นบ่ เห็นอยู่ เดี๋ยว ตั้มอยู่
หลุ่นพอก็ลูก
แหลอยอยู่ที่เว้ย
ปลาคอใหญ่ว่าซั่น
เอาสบายกันได้
เดี๋ยวยัง ดู ใจมัน
ยัง ทบเขาเลยบ่เดียว ฮะทบเขาเลยบ่ นี่เห็นปีนที่ก็ถือปีนเครื่อง ทำเขาเลยบ่ เหยียบปีนก็บ่เหยียบเว้ย เดี๋ยว ว่าขึ้นได้เบิ่งนี้ เชี่ยวชาญเอง ขึ้นลงมาปุ๊บ ขึ้นยังไงเนาะกับวันนี้เลย
พอดำแล้ว เอาลุ่นน้ำอยู่ ลุ่นน้ำกันเลยค่ะ
ตัวมันออกไปบ่
ตัวสีใหญ่บ่
เนี่ย
นี่เอาตัวนี้ได้ก็นี่ข้างใน
ไปละ
ข้างไว้แห้งเราเอา
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ ด่างออกไป เอาแห่ไปเลย เอิ้นลุงเอ้า
เอา อย่า
หาที่ไหนที่ไหนโต
งามบ่
หาที่ไหนที่ไหน
ยอดเลย
วุ้นเพิ่นยังหาวเอาปลาดุกขึ้นได้3 ตัว
ปลาดุกละขึ้นนี่โอ้ย
ดูเป็นยังไงนี่
ใหญ่บ่
นี่ไง
ไปอีกแล้วปลาดุกใหญ่เนี่ยบ่ค่อยถือตาเลยปลาดุกใหญ่
มาแล้วจ้ะลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ ลูกชายวานใด
ไปแล้วลุงนะ
พอไปซอย
ปลาดุกใหญ่แน่นอนไป
ไป
เออไงของเขาอยู่
สมมติเขา
<laughs> ฮะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงจ้ะ อู้ใหญ่เราเดินนั่งเลยนี่ โอ้
ว่าให้ได้
ของเพิ่นของเพิ่นให้เพิ่น พองมให้ยันบ่ได้ตัวใหญ่น้ำเลิกน้ำเนาะ
ลึก
น้ำเลิกพอไปซอยลูก เอ้ยงามแฮงจ้ะ นั่น ไปแดกแหกมันเลยเด้อจ้ะ
ตัวแรกแหกหมาก็ต้นโล
ทำแล้ว อันนี้ของพอเอง บ่ผลดำอีกแล้ว ดุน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 น้ำกันจ้ะ
เอ้ย ตัวป้าตัวเดียวพอรอ หน่อย ดูเบื้องด้านก่อนเว้ย
เอ้า โอ้แหนงามเว้ย
บ่มี
เรียบร้อย อุ้ยปลาดุก
โอ้ยไฟใหญ่เท่
คนละมองเลยยุ่งกะกลาง
น้ำของหัว
อยู่กลางแหเลย
ตัวงามแฮงเนาะ
วันลึกๆเลย เก็บแต้มไปก่อน
เรียบร้อยตัวที่สอง
นี่กับบอลเดียวเดียวเมียกัน
ตัวงามๆเนาะ ดูอ้วน
ไอ้ที่กูบ่มีไฟที่ปืน ว่าหลายๆบ่
อีกตัวหนึ่งทายบ่ท่านตัวนี้ใหญ่ สามตัวเราจะแหเดียว มีแต่ปลาดุกเลย
ปลาดุกไว้ก่อนเลย
ปลาดุกอีกแล้ว คนดำลงไปเลย ตกใจหมด
หมดแล้วเห็น
เอาคือจังปลาคอขึ้น ดำนะ อู้ เอาออกทางไหน สี่ตัว
ว่าป้าถึงไม่เห็นเลย เอ้ยแม่น้ำเดือด
เป็นพอ
สี่ตัวแล้ว
ปล่อยบาทเดียวสี่ตัวเลย
เอาอีกแล้ว ตายว่าท่านเลย
แต่กูอยากเมาหนึ่ง
โอ้หาตัวแล้ว
แหเดียว
เห็น ลูกหลายเลยคือเห็น
เอ้ยเข้าขึ้นหลายตัวเลย
หาแล้วแหเดียว โบคนเอาขึ้นแหเดียวเลยจ้ะหาตัว เอาขึ้นหาตัว
ยังกัดกันครับ
พัดหนึ่งเลยเด้โหนหาตัว ดำลงไปอีกแล้ว บับโอ้ หกตัว ลมมาอีกแล้วโอ้ย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ฝนสิตกบ่เนี่ย
เห็ดเดี่ยวนะจ๊ะ
อืม
สู้เสียเลยสู้เสียเลย เดี๋ยวตายแมงแท้
อืม นี่ โอ้ ปลาสลิด หนาว <laughs> ลงเลิกบ่ได้ เพิ่นวานหาวบ่ หนาวเขาหูแล้ว
บด
บ่มาแต่ปลาคอเนาะมีแต่ปลาดุกหกโตเลยแหเดียว เห็นบ่
มันสู้อยู่ตัวคนใหญ่
อืม
ก็เสียเลย เมพาหลักกันเลย แวนแหดวนเลยซื้อ
อืม หมดแล้ว หกตัวแหเดียวคุ้ม
แล่นสวนมาเลยบุดมาเลยโอ้ รอไม่ถอย รอให้ถอย
ว่ามันคือขืนแห้งแท้
จำไข่
ทำไมดิว จับป้าน่ะเลย เอาปลาแซ่น้ำแม่กูลดต้นปลามึง
ไงไง
นั่นสวยงาม
เป็นจังสีหลายตัวแล้ว แม่หน่อยกลมพังกลมพัง
เอาเรียบร้อย ไงไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเป็นรถที่หมูอ่ะนี่เท่าดีเดียวดีโอ้จอดยังงามเลยจ้ะ บักใหญ่เลยอ่ะ โอเค หมดแล้ว
นอนอยู่นั่นโอ้มันแข็งโพดหาบ่เห็น
พุด อันนี้คือดำดุน แต่อีหยังขึ้นมา วัด โอ้ปลาดุก ปลาดุก
ทุก กลางแหเลย
ตัวงามๆเนาะปลาดุกเนาะ
งามอ้วนตุลุเลย
ก็เลยเผาถ่าน
อ๋อ ผมม่วงมาใส่บ่
จับหน่อย โอ้ปลาดุกสวย
จับดีๆนะอย่าปักมือนะ
ขึ้นมาอีกแล้วหายเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ชมชม อู้
โลพาน
สวย
มันงั้นมื่นกับ
ไงปวดเว้ย สวยงาม มาแล้วเอาดีๆเดี๋ยวบุ้ย
โอ้ยออกจากต่อก็ เหยียบร้ายสิขาด
เรียบร้อยเหี่ยว แหดิว ไม่โอ้
มันบับอยู่ในแหล่ะ มันดันขึ้นในแห
<laughs>
อยู่ดังได้เอาลือ
ลือดัง
ได้ เว้ย
จอบจัดหวานเนาะ
ไปบ่บาดไปยังไม่บาด
วานหาว่าแต่สิบ่ถือ
ตัวนี้บ่ มันบ่ซ้ำขวดโคกนั้น
<laughs>
ซ้ำขวดโคกนั่นจังได
เบิ่งไกลๆนำกัน
จากพอดี
เดี๋ยวอุ่มขึ้นมาเลยจ้ะ วานเอาพอดี
นี่
นี่ปลาเค็ง
โลพาน
นี่ตัวบักใหญ่เลย
โลพานเลยเกือบสอง
นี่จ้ะ ปูใหญ่ให้เอาออกก็ได้เอาออกก่อน
เกือบสองเลย
เอาออกก่อน เอาออกก่อนแต่พอเอาถุง หรือจังไดก็ได้ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่กันค่ะ
เดี๋ยวถุงปลามาน้ำเลย
นั่นหมานอยู่ตัวมื้อนี้
อู้ลึกแห้ง หายดีพูด แค่นี้จบหายแล้วอยู่ ถึงอย่าง
ตัวนี้ดักได้ดีเนาะดักบ่ติ้งเลยวะ ดักแบบบ่บ่อนบ่ยั้งเลยเงียบกริบ
บ่มันยังอยู่เด้ ยังเหลืออยู่ดอกแต่ว่าเฮาเอาบ่ได้ กัดแหได้นั่นอื้อ
โอ้ยถ้ามันบ่กัดบ่ถึงบ่ได้ดอก มันเลยมาส้นมันเลยมาส้นกูที่แรกบ่ทันสิกัดได้ คุบก่อน เดี๋ยวดินกัดเลย
เอ้า เอาโอเคโอเค นั่น ตัวอ้วนเนาะ
แห้ง
สุดยอด
ยาวขาศอกเลย
นี่
ศอกกลัวเลยเกือบแขนอ่ะ หมานจ้อย
มาปิดฉากพอดีเก็บด่างเด้อค่ะ
ปิดจาก ไม่ต้องสงสัย
คุณน่ะ <laughs> เก็บด่างพอดีเลย ไป ไปสิกลับบ้านเลยเนาะ เก็บด่างแล้ว เจ้าได้ยอดหมาน
มันสุดยอดมัน
อันนี้ของบัวฝน
นี่ตัวใหญ่
ปิดฉากเลยตัวบางใหญ่เลย
ประมาณเกือบ2 โลเลยนะเกือบ2 โล นี่ครับ นี่เกือบ2 โลเลย
ปูนดิ
ตัวโลเกือบ2 โล
ปูอยู่ก็ได้
นะ มันนี้ออกมาอากาศเย็นเนาะ
จ้ะ
อากาศเย็นมากๆมันนี้ก็เลย ที่เห็นนี่ละเอาอยากแน่หนาว
ปูนมาอีกแล้ว ปูน
หมานทุกคน
หมานจุปูทุกคน
แกงทุกคนเนาะ
จ้ะ
ถือว่าหมานทุกคน เดี๋ยวตามต่อกันคลิปหน้าครับผม พอกันคลิปหน้าว่าสิได้ไปทางไหนเนาะ
จ้ะ
ลงหวยลงคลองคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ้าน
<laughs>